ดีเลยจะตายก่อนไม่ต้องใช้แล้วก่อนนะ
อ่าหนูเก่งอ่าหนูเก่ง
เก็บดาบ
กรุณาเงียบด้วยอย่าหัวเราะหัวเราะได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่พูด
ค่ะเหมือนแบบเอ๊ะ
เอาขณะนี้เรือทั้งคู่นะครับเข้าไป
ก็ใช่ไงนี่ไม่ไม่ใช่พูดด้วย
เกาะทุ่นนะครับเกาะข้างเรือกรรมการปล่อยแล้วนะครับ
นี่ก็ถามอยู่นั่นแหละ
ขณะนี้ ร่องน้ำแดงนะครับหมู่ สิบสามนะครับ เกาะทุ่นลอยอยู่แล้ว
อีเนี่ยมันเอาทายเข้าจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
ร่องน้ำน้ำเงินน้ำหมู่สี่นะครับกำลังปรึกษากันอยู่ในหัวกระท้ายว่าจะเอาหัวออกเรือท้ายออกดีครับถ้าเอาหัวออกมีโอกาสท้ายเข้าเส้นใจสูงใช่ถ้าเอาท้ายออกก็มีโอกาสหัวเข้าเนาะอาจารย์
อ๋อเขาบอกว่าน้องๆสาวที่ก็คือไม่ได้
ครับ
โอ้ซุ่มกันอยู่นะเสี่ยวหัวก็ท้ายออก
เออวางแผนกันอยู่
วางแผนกันอยู่จะเอายังไงเพราะว่ายังไม่มีคะแนน
เออเพื่อนว่าอยู่แล้วทุกคนก็เลยบอกเฮ้ย
นี่แหละสำคัญ
เออเออมีมีหนึ่งเที่ยวแต่หมู่สิบสามยังไม่มีคะแนน
เพื่อนก็เลยบอกว่า
ครับ
เพื่อนน่ะไม่ได้โล่สองใบ
หมู่สิบสาม
หมู่ที
เพื่อนน่ะมีโล่เป็นสิบใบนั่น
แต่หมู่ทีมีคะแนนมาแล้วหนึ่งเที่ยว
ก็คือ
เออ
ก็หลังจากเสร็จคู่นี้ครับก็จะเป็นหน้าที่ของทีมชาย
เพื่อนเลิกกับ พี่
เลิกกับใคร
เที่ยวสุดท้าย
เลิกกับพี่
นะครับก็คือหมู่สี่ร่องน้ำแดงแล้ว
แต่เพื่อน
ใคร
ก็หมู่สิบห้า
คือว่าเขาแบบไม่มีแล้วค่อยทิ้งเขาอย่างเงี้ย
ร่องน้ำน้ำเงิน นะครับแล้วก็จะเป็นคู่
เออไม่ฟังพี่รถ
หมู่สองร่องน้ำน้ำเงินนะครับหมู่สิบสามร่องน้ำแดง
พี่รถมาเป็นกำลังใจพี่ให้ตลอด
ครับอีกสองเที่ยว
ก็จะ จบ
ครับอีกสองเที่ยว
ในเรือประเภทประชาชนชาย
ก็จะรู้หน้ารู้หลังว่าใครจะได้ชิงชนะเลิศ
ครับ
ใครจะชิงอันดับสามนะครับ
ใช่
เสร็จคู่นี้แล้วประเภทเยาวชนประชาชนชายทั่วไปนะครับเตรียมตัวเลย
เตรียมเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมเลย
ครับเตรียมพร้อม
มองที่ต้นทุนครับ เยาวชนครับเยาวชน หมู่สี่กับหมู่สิบสามครับ
แม่ค้าส่งรถคืนไปอืมไม่ต้องแดกค่ะ
นิ่งไว้ครับนิ่งไว้
ขณะนี้กำลัง ฟังคำ กติกาจากที่จุยจากคณะกรรมการ
เออ
เอาว่ารอบต่อไปไม่ได้เลยนะถ้าเอาท้ายเข้า
ครับ
น่านน่าน
เออ
ที่ห้องยังอันนี้
ในรอบสำคัญเนาะเออ
นั่งดีๆรูปบังแดดเลย
ถ้าท้ายเข้าต้องเอาเข้าทั้งคู่ ถ้าเอาเข้าลำใดลำหนึ่ง
เอาหมวกมาคือบอกมาแต่โดดๆง่ายกูเนี่ยนะ
หมูอะไรกับหมูอะไรเนี่ย
กองเชียร์กองเชียร์หมู่สี่อยู่ไหนครับกองเชียร์ ขอเสียงกองเชียร์หมู่สี่หน่อยเลยโอ้ กรรมการไม่รอช้าบอกว่าปล่อยเรือเยาวชนเท่านี้ออกมาแล้วน้ำสีแดงแบบทางนี้ก็บอกว่าเอาจะเริ่มสลับไปพายบอกว่าเลยดีผีพายก็บอกว่าไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนหนุ่มน้อยนะครับหมู่สิบสามน้ำสามประเทศนี้ก็บอกว่าสถานหมู่สี่สีน้ำเงินว่าเที่ยวนี้ก็จะเปิดโอกาสให้หมู่สิบสามเปิดพายเลยจะแซงกันได้หรืลืมไม่ได้
ไปด้วยกัน
ลืมไม่ได้ด้วยล้อขณะนี้เรือกบกันแล้วเรือกบกันแล้วจะสลับระวังรักษาร่องน้ำไม่ดีร่องน้ำแดงว่ายังไงร่องน้ำในหมู่สิบสามหมู่สิบสามเริ่มเริ่มตัวโตมาว่ายังไงหมู่สี่จะเอาท้ายเขาอีกไม่ขณะนี้เริ่มหวยหัวเลยมากระโดดนะเป็นยังไงเนาะหมู่สิบสามไม่สนใจหลักบุรตาไปมาเรื่อยๆพายแบบเบิดมาเรื่อยๆว่ายังไงหมู่สี่จ้าหมู่สี่จ้าตั้งลำได้ตั้งลำได้เริ่มหมดเริ่มเนี่ยเริ่มเสียเป็นสีปล่อยให้หมู่สิบสามมาเรื่อยแล้วเว้ย
โอ้ยหนูว่าหมู่สิบสามมีผู้หญิงนั่งอยู่คนที่สองปรากฏไม้ผายแรงแสนดีแต่ว่าไอ้หนูน้อยไอ้หนูน้อยลำนุนมังว่างกูมังปันมาดีหมุนติ้วติ้วเอาแล้วไอ้หนูน้อยมันตามมาเหลือดีลงน้ำแดงไหลเข้า
เส้นชัยขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีม กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดให้ร่องน้ำแดงหมู่สิบสามครับเป็นเรือชนะ
มีเคาะอีก
สำหรับหมู่สี่ นะครับ
ก็กำลังไหลเข้าเส้นชัยครับ
ครับรอบนี้สุดยอดครับสามารถเอาหัวเข้าได้
หลังจากที่เสียหลักไปนิดนึง
เออ
เอานำเรือเข้าฝั่งเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของทีมชาย และทั่วไปครับทีมชายประชาชนครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ